สวัสดีค่ะ แม่แม่พ่อพ่อนานาพี่พี่สุดหล่อสุดสวย น้องน้องโนโน่สุดหล่อสุดสวย อืม โอเค ถึงไหนแล้วเนาะ อ๋อถึงตรง อ่ะผิดศีล แล้วก็ผิดศีล กรรมะก็ ผิดศีลเนาะก็ไม่ยอมรับกับการกระทำของตัวเอง ปฏิเสธ ก็ไม่เป็นไร ก็ อ่ะอยู่บนโลกมนุษย์ เป็นยัง ทำอะไรก็ ยังไม่เกิดผลอาจจะเกิดผลแล้วก็ได้ แต่ โลกแห่งวิญญาณก็หนักเนาะ คนเราเคยทำผิดพลาดแล้วเนาะแต่ คิดแล้วก็ปรับปรุงแก้ไข ก็คือเป็นสิ่งที่ดี อืม อย่างเงี้ย ถึงจะเป็นแบบเนี้ย พรุ่งนี้ปรับปรุงแก้ไขใหม่ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ให้อภัยแล้ว มันอยู่ที่อยู่ที่แบบจิตสำนึกของเราจริงนะ อืม สีสวยโชคลาภ โชคลาภก็คือสาวๆนะคะโชคลาภได้อะไรได้อะไร ได้ของฝากอะไรกลับมาคะไม่แน่นะโชคลาภนี่ โอ้โห ต้องมาดูตำแหน่ง ใบเพิ่มค่ะรู้สึกว่ามันจะแปลกๆนะมันจะ เหมือนจะเอาอะไรมาด้วยนะ อืม กับการกระทำเพราะสิ่งนี้ลงหมอนนอนเสือนะปัญหาอุปสรรค หรือไม่แน่นะอาจจะ ไปหลายคนเนี่ยอย่าหาทำเด้อไอไอ นั่นแหละเหมือนที่หนูบอกนะเหมือนที่เนงบอกเด้อพ่อเด้อไปชดเลย เอาให้แม่เสียหน้าเลยตื่นมาดักหน้า กับหุงกับข้าวทำกับข้าวเลยผัดกะเพรา <laughs> ซักผ้าเลย นั่นแหละ สะใจ <laughs> นี่แหละพ่อนั่นแหละวันนี้พ่อชนะ พ่อพ่อตื่นแต่เช้ามาทำกับข้าวหุงข้าว ซักผ้า สมน้ำหน้าแม่ตื่นมาไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเรากินข้าวอย่างเดียว <laughs> นี่ต้องแบบนี้ โอเค อันนี้โชว์แล้วด้วย แล้วก็แบบ ก็โดนแบบเนี่ยนะน่าสงสารเนาะ แล้วก็ดูเลยหน้าเจ้าเล่ห์ด้วยนะ ดูดิ ตัวเองแบบทำให้เขาทุกข์คนเดียวไม่พอเนาะยังจะเอาคนอื่นมาทับถมให้เขาทุกข์เพิ่มอีก นี่นะ แต่แต่เขาก็เขาไม่สู้เขาอยู่คนเดียวเขาก็ทำงานทำการของเขาไม่ยุ่งไม่สู้ แต่ก็ร้องไห้นั่นแหละแต่เขาก็ร้องไห้นะหน้าแดง ร้องไห้จนหน้าแดงเลย เขาจะไปสู้รบปรบมือกับใครได้เขาตัวคนเดียวอะ เนาะคนเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปสู้รบปรบมือหรอกค่ะ ถึงเราจะตัวคนเดียวเนาะไม่มีกลุ่มไม่มีพวก แต่เชื่อเถอะ ผลของกรรมอะมันไว ถ้าทำคนที่เขามีศีล และมีความบริสุทธิ์ไม่มีความผิด บุคคลที่กระทำสิ่งนี้นะคะที่กำลังทำผิดศีลนะ แล้วก็ กล่าวว่าร้ายเขานะขณะที่ดื่มสุรา เมรยะอะไรก็ว่าไปเนาะ ชีวิตเขาจะ ไม่มีอะไรดีเลยแล้วก็ บางคนนะไม่แน่นะถึงกับหนูไม่ได้พูดเล่นนะ ไม่ โอ้ยผิดกฎบ่เนาะ ดีไม่ดีนะ ถ้าแบบ พูดกล่าวว่าร้ายเขามากๆนะ ถึงกับเสียชีวิตเลยนะบางคนน่ะคือ เพราะว่าเรียกว่าอะไรนะ อ่ะบุญไม่มีบารมีก็ไม่สร้างแล้วก็ไปพูดแบบ ไม่ดีอ่ะ แล้วดวงเขากำลังตกอยู่ด้วยนะ คือไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันคือจะสื่อว่าอะไรนะ โอ้ยหนูก็พูดไม่หนูไม่พูดไม่ถูกเนาะ พ่ออธิบายให้หนูฟังที เออ ปริญญาจ้า มหาลัยครับผม รัฐวิสาหกิจ อบต ซอยไข่แน่ อาจารย์เบียร์ช่วยหนูด้วยค่ะอาจารย์เบียร์ ช่วยด้วยครับผม หนูตีความหมายไม่เป็นครับผมจะอธิบายแต่หนูอธิบายไม่เป็น ไม่ไม่ใช่แบบนั้นคืออ่ะเสียชีวิตเหมือนอายุขัยของเขาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คือ อ่ะคืออย่าทำคนที่ ไม่ผิด มีศีลคนมีศีลคนไม่ผิด คืออย่างนี้อันนี้ก็คือรวมกันหลายคน อันนี้หนักสุดเลย ต้นตอก็มาจากนี่ ผู้สร้างเรื่อง ชีวิตคุณจะคืออะดิ่งไปหมดเลยอะถ้าคุณทำแบบคนที่มีศีลนะ คนที่ว่ามีบารมีนะและมีครูบาอาจารย์นะ ครูบาอาจารย์เขาไม่ยอมนะ อืม แล้วบุคคลที่พูดอะบางทีเขามีครูบาอาจารย์ก็จริงแต่ว่า ถ้ากระทำสิ่งนี้นะครูบาอาจารย์ก็ไม่อยู่ ท่านก็ไม่ปลื้มท่านก็ บอกท่านก็ไม่อยู่นะอืมอย่าหาทำไป จะมีของดีอะไรยังไงก็แล้วแต่ท่านก็ไม่ปลื้มหรอก ดีไม่ดีก็ท่านก็ไปแล้ว ไม่อยู่กับเราแล้วไม่ปกปักแล้ว อืมนั่นแหละ ใครจะเป็นยังไงอ่ะเราก็แค่ฟัง เราไม่ได้ไปรู้ไปเห็นกับเขา เราไม่ต้องไปแต่งเติม เพราะมันจะทำให้เรา พลังงานบารมีเรา บุญของเราถดถอย เราก็แค่รับฟัง ก็ ถ้าเราเคยเห็นบุคคลนั้นเป็นคนนิสัยยังไงใจคอนิสัยใจคอเป็นยังไงเราก็พินิจพิจารณาเอาเองเนาะ ก็แค่นั้นเองไม่จำเป็นต้องไป ช่วย ประโคม ความทุกข์ให้เขาเพิ่มอะไรเงี้ยเพื่อแต่งเติมสีสันไม่ต้องค่ะ เรานี่แหละจะพลอย โดนอะไรนะ โดนบาปพ่วงไปกับเขาด้วย อืมฟังเฉยๆจบ หรือถ้าไม่ฟังก็ถ้าคนนั้นเราไม่รู้จักก็เดินหนีไปไม่ต้องไปนั่งไม่ต้องไปเสวนาสนทนาด้วยจบแค่นั้นเอง หรือเป็นคนอื่นนะไม่ชอบนะใครแบบนินทาอะไรใครเนี่ยไม่ชอบนะ เดินหนี ปวดหัว บ่มาก บ่มากบ่มาก สุดท้าย สุดท้ายก็ จบเกิดการเปลี่ยนแปลง ตำแหน่งนี้นะต้องเป็นตำแหน่งที่บุคคลนี้อยู่นะ ต้องเป็นเขานะอยู่นะเพราะว่าเป็นตัวตนของเขา แต่ตัวตนของเขามาอยู่ตรง ชั่วคราวการทดลอง ก็มือก็ประมาณว่าสิ่งที่เขาทำแค่ชั่วขณะชั่ววูบ สิ่งนั้นก็เลยทำให้เขาแบบ ตกตำแหน่ง เนี่ยเพราะว่าพวกสิ่งเนี้ย พวกผิดทรงผิดศีลอะไรก็แล้วแต่ พูดจาหมดเท็จโกหกใส่ร้ายป้ายสี แต่งเติมสีสัน จากสิ่งนี้ที่เขามี ถาวรก็เป็น ไม่มี แต่บุคคลนี้ จะครองตำแหน่งแทน เขาจะกลับเป็นผู้บาง คนที่ ร่ำรวย ร่ำรวยด้วยอะไรคะ อาชีพการงานของเขาค่ะไม่ใช่ไม่ใช่มรดกค่ะ มรดกไหม อืม ต้องมาดูไพ่ขยายค่ะ แต่อันนี้ตำแหน่งเนี้ยพันธุนะคะ แต่ในว่านะเป็นทนายความยังไงก็ทนายความ เนี่ยเดี๋ยวก็เพ่งนะก็เพ่งดูอยู่พินิจพิจารณา มันจะตัดสิน ต้องมาดูว่า ได้จากการงานของเขาหรือ สินส้มรส โอเค เอ่อ โอ้โหตกตำแหน่ง อ่าผู้จัดการ โอ้ งาน เอ่อ อันนี้ตีไปได้เป็นอ่า อันนี้เป็นงาน งานออนไลน์ตีไปได้นะคะหรือเป็นการ มีคนอยากติดต่อสื่อสารอยากเจรจา อีกใบหนึ่งค่ะ ท่านเจ้าค่ะขออีกใบครับผม แอบ แอบอีกแล้ว มักสายแอบ แอบอีกแล้ว มาอีกแล้ว แอบกระทำกรรมความชั่วช้าอีกแล้ว ทำไมไม่หยุดไม่หย่อนเนื้อเธอ อาจจะเป็นอดีตก็ได้อะความคิดนะ แต่ว่าอาจจะเป็นอดีตสิ่งที่เขาคิดนะอดีตที่เขาเคยแอบทำ แล้วก็ เผอิญ ผู้คนเห็น เพราะอันนี้ก็คือเป็น อันหนึ่งเป็นติดต่อสื่อสารก็ได้หรือสองเป็น โลกโซเชียล ออนไลน์เนาะ YouTube Instagram อะไรก็ว่าไปเนาะ คิดว่าสิ่งที่เขาแอบทำนะ แล้วเรื่องมันแดง มีคนเห็นในโซเชียลออนไลน์ ถ้าเกิดอย่างนี้นะ อืม ได้ มรดก อืมแล้วจะมีคนช่วยเหลือเขา มีคนช่วยเหลือเขาเรื่อง อ่าเรื่องที่มันไม่ยุติธรรมนะแต่จะมีคนอ่ะยื่นมือเข้ามาช่วย อ่ะหนูว่านั่นแหละเงิน สินสมรส อืมหนูว่าทนาย ยังไงก็ solicitor you are lawyer yes I am a lawyer oh you are angel so sweet ทนายความ ทนายความมาช่วย กับสิ่งที่เขา ไม่ได้รับความยุติธรรมเรื่องการเงิน ก็จะมาทำให้เขาได้รับความยุติธรรมเพราะบุคคลนี้ลำเอียง อันนี้เสื้อสีฟ้าก็คือ คนในครอบครัว เสื้อสีเหลืองก็คือผู้คนนี้ แต่ดูเขาให้ก็ให้เสื้อสีเหลือง แต่เสื้อสีฟ้าเขาไม่ให้ ลำเอียง และบุคคลนี้ ทั้งที่มีเงินนะแต่ลำเอียงนะกับการกระทำเพราะนะต้องการไปชดจะเอาชนะ whatever ตัวแต่โตแต่ตัวนิสัยยิ่งกว่าเด็กปสองอีกโอ้ ไม่ไหวเลย อืมก็เลยได้มีคนมาช่วย อืม ฟ้ามาโปรด สวรรค์เมตตา แต่สิ่งนี้ก็เป็นของเขาที่ควรที่จะได้ตั้งแต่ต้นแล้วนะ แต่ก็คือบุคคลนี้ไม่อยากให้ ไม่อยากให้เขา เพราะเขาคิดว่าบุคคลนี้ได้ไปแล้วคือเอาไปทำสิ่งที่ไม่ดี อะไรเงี้ย แต่ความคิดเขาอะคือเขาคิดเองหมดเลย เขาไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ย ถึงถึงไม่ให้เขา เขาก็รวยด้วยตัวเองได้ แอบ แต่ก็ยังจะแอบอีกนะ แอบทำแบบ แอบทำไม่ดีอะ ไม่หยุดนะ ไม่หยุด โอ้ คนเราเนี่ยก็ เมื่อคำสีวาว นี่แหละ กับการกระทำที่เขาแอบทำ แล้วก็เผอิญ เรื่องมันแดง อืม นั่นแหละ นี่ก็เลยแบบอยากติดต่อ อยากเจรจา อยาก อยากคุย อยากเคลียร์ปัญหาจะเอายังไง อืม ก็ดูทำนี่ ดูประพฤติตัว ให้เสื้อสีเหลือง เสื้อสีฟ้าไม่ให้ แล้วแบบน่าเกลียดอ่ะ เสื้อสีเหลืองใครก็ไม่รู้ เด็กมากความคิด โอ้ย ไม่น่ารักเลยอ่ะ ขอสต็อปคลิปก่อนนะคะ แล้วก็จะมาไปที่ตำแหน่งที่สองนะครับผม ขอบคุณครับ